และเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถ เพิ่มเสียงเบาเสียงได้ด้วยการใช้ท่าทางของการเปลี่ยนวงนิ้วได้นะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถเนี่ยพวงมาลัยเขาจะมีการปรับระดับลงมาให้เองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรองรับการ drag and drop ด้วย นั่นก็คือปรับแต่งได้ และในการปิดประตูเนี่ย เขามีระบบผ่อนแรงกระแทกในการปิดประตูด้วย เพียงแค่เราดันเข้าไปอย่างนี้ และปล่อยระบบทำงานมันก็จะดูดเข้าไปเองนะครับ ไมล์ของเขาเนี่ยน้อยมากๆ โดยตัวนี้เนี่ยเขาวิ่งมาแค่เจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมอ้ำมึงรถบ้านพลอยขวัญครับ และวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านมาชมรถผู้บริหารสายสปอร์ตอย่างเจ้า BMW ห้าสองศูนย์ ดี Sport คันนี้ครับ โดยที่คันนี้เนี่ยเขาให้สมรรถนะมาที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว โดยเขาให้มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ งั้นเราลองไปชมการดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ ตามมาเลยครับ คันนี้นะครับเขาให้มาเป็นไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ที่มีความสามารถในการปรับองศาตามการหมุนพวงมาลัยของผู้ขับขี่เลยนะครับ ทำงานร่วมกับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ นั่นก็คือเมื่อมีรถสวนมาเนี่ยเขาจะปรับไฟต่ำให้เอง ส่วนถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอก ถัดมาตรงกลางนะครับ เราก็จะเห็นเลยก็คือกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไตคู่สีดำซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ BMW เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่รอบคัน มีสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ถัดมาด้านข้างครับผม จากส่วนแรกที่เราเดินมาก็จะเห็นล้อ ซึ่งคันนี้เขาให้มาเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว มาในลาย double spoke แบบสปอร์ตครับ ก็ให้อารมณ์ทั้งสวยงามหรูหราแล้วก็ดุดันในทีเดียวเลย ตรงนี้ก็จะมีตาสปอร์ตลายบ่งบอกว่าเราเนี่ยกำลังขับตัวที่เป็นรุ่นสปอร์ตของเจ้า BMW นะครับ ขึ้นมาที่กระจกมองข้าง โดยกระจกมองข้าง จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดมาให้เลยนะครับ ส่วนฝั่งของคนขับนั้นกระจกมองข้างเขาจะมีการตัดแสงให้อัตโนมัติ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ครับ ที่มือจับ ถ้าสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมือจับแบบสัมผัสก็คือเมื่อเรากดค้างไว้เนี่ย มันก็จะล็อกรถให้เลยนะครับ ดีไซน์ก็จะมี ความเล่น เป็นร่องลึกให้ความโฉบเฉี่ยวนะครับรับกับฝาถังน้ำมัน การเปิดฝาถังน้ำมันก็ทำได้โดยการแตะเปิดอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะใช้น้ำมันดีเซลครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อ ข้างหลังก็จะให้มาเป็นไฟท้ายไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ซึ่งจะมี การติดสัญลักษณ์ BMW เล็กๆไว้ตรงมุมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ตา ห้าสองศูนย์ ดี อยู่เหนือไฟท้ายขึ้นมา มีเซ็นเซอร์ และเอกลักษณ์ของเขาอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นท่อไอเสียคู่ ซึ่งก็เป็นท่อไอเสียใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลัง ใช้ในการช่วยถอยกะระยะถอยนะครับ ตัวนี้ให้พื้นที่เก็บ สัมภาระมา ห้าร้อยสามสิบ ลิตร ซึ่งก็ถือว่าให้มาเยอะมากครับ ใส่ถุงก๊อฟนี่ใส่ได้ประมาณสองถุงนะครับ เอาละครับ การดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูการดีไซน์ภายในกันต่อเลยครับ ไปฮะ ก่อนจะไปชมด้านในเนี่ยผมมีอีกหนึ่งอย่างจะนำเสนอครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเนี่ยสามารถเปิดรถได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ และในการปิดประตูเนี่ย เขามีระบบผ่อนแรงกระแทกในการปิดประตูด้วย เพียงแค่เราดันเข้าไปอย่างนี้ และปล่อยระบบทำงานมันก็จะดูดเข้าไปเองนะครับ และต่อไปเราไปชมข้างในกันดีกว่า แล้วเราก็มาอยู่ข้างในเจ้า BMW ห้าสองศูนย์ ดี กันแล้วนะครับ แต่ก่อนเราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันก่อน สตาร์ทด้วยการเหยียบเบรกแล้วก็กด Engine Stop Start ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถเนี่ยพวงมาลัยเขาจะมีการปรับระดับลงมาให้เองอัตโนมัตินะครับ และเมื่อเรามานั่งแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเขาดีไซน์มาเป็นสีดำรับกับสีน้ำตาลแล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตหรูหราในคันเดียวกันเลย ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction มี cruise control มาให้ จอแสดงผลด้านหน้าก็เป็นจอ แอล อี ดี นะครับ ให้อารมณ์สวยงามและสมจริง โดยที่มันไม่มีเข็มเลยนะฮะ ถ้าเรามันลองขับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็น แอล อี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถัดมาที่ด้านข้างตรงกลางนี้ก็จะเป็นระบบ Entertainment ที่เขาให้มาเป็นจอแสดงแสดงผลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วครับ ซึ่งเขาจะมีระบบนำทาง ซึ่งตัวนี้เนี่ย BMW ให้มาเป็นระบบ Professional Navigation System ครับ แล้วก็จะมีระบบการเชื่อมต่อต่างๆ มีบอกข้อมูลการใช้งานรถ ระบบอาความบันเทิง แล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้นนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะรองรับการ drag and drop ด้วย นั่นก็คือปรับแต่งได้ ลากมาเปลี่ยนตามความถนัดของผู้ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนระบบปรับอากาศจะเป็นแบบอัตโนมัติ Dual Zone ครับ ถัดลงมาตรงกลางตรงนี้ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ควบคุมโดยการกดปุ่มด้านข้างในการใช้งานเกียร์ครับ แล้วก็จะมี ที่บังคับ Entertainment อยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ซึ่งมันเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน ไม่จำเป็นต้องไปทัชที่จอผู้โดยสารด้านข้างก็สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ของผู้ขับขี่ก็ควบคุมได้เลยจากพวงมาลัย ส่วนเรื่องของเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนัง เป็นเบาะทรงสปอร์ตครับออกแบบมาเพื่อกระชับเข้ารูปสำหรับผู้ที่นั่งมันอยู่นะฮะส่วนในเรื่องของการปรับตำแหน่งพวงมาลัยนะครับก็จะมีปุ่มควบคุมไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับ เจ้า BMW ตัวนี้เนี่ยนะครับระบบปัดน้ำฝนก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนการใช้งานไฟเลี้ยวก็ควบคุมจากฝั่งซ้าย ก็คือเป็นเรื่องปกติของรถยุโรปเลยนะฮะ ถัดมาที่ตรงนี้นะครับก็เราก็จะเห็นเลยว่าจะมีอยู่สามปุ่มสามปุ่มนี้ก็คือปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ครับซึ่งมีมาให้สามโหมดนั่นก็คือสปอร์ตนี่ก็คือโหมดสปอร์ต โหมด comfort นี่คือโหมดธรรมดาครับและ Eco Pro ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยการแสดงผลของจอด้านหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยนะครับ แล้วก็ ความหน่วงของพวงมาลัยก็จะปรับให้เข้ากับโหมดด้วย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ช่องเก็บของตรงกลางก็กดปุ่มเปิดได้เลยนะฮะ จะมีไฟส่องสว่างข้างในมาด้วยหนึ่งดวง และเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถ เพิ่มเสียงเบาเสียงได้ด้วยการใช้ท่าทางของการเปลี่ยนวงนิ้วได้นะครับ
เชื่อไหมล้างเมคอัพ
อย่างกับมีเวทมนต์อ่ะ
โฟมล้างหน้าส่วนผสมผักกว่า เจ็ดสิบ ชนิดนวัตกรรมดี
ก็ประมาณนี้ครับ
วันได้ปา
ที่บังแดด ทั้งสองฝั่งนี้มีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนไฟ ไฟอ่านหนังสือก็บังคับจากตรงนี้ได้เลยครับ สามารถกดแยกได้เลยซ้ายขวาหรือว่ากดใช้งานทั้งสองข้างพร้อมกันโดยกดตรงกลางตรงนี้ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังช่วยในการกะระยะถอยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเส้นช่วยกะระยะแบบชัดเจนมากนะครับ ผมมองว่าเนี่ยมันค่อนข้างเสมือนจริงแล้วก็ใช้งานได้จริงเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลย อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ R ที่จอก็จะบอกเลยว่ามีเซ็นเซอร์ในการกะระยะสิ่งกีดขวางด้านหลังให้ด้วย และเมื่อเราเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ไปที่เกียร์ D อ่ะเซ็นเซอร์ก็จะแสดงผลที่ด้านหน้าแทนนะครับ ซึ่งก็ เสริมความปลอดภัยให้เรามาอย่างเต็มที่เลยครับ ส่วนด้านข้างแผงด้านข้างประตูก็จะมีอ่ามีระบบ central lock การปรับเบาะตัวนี้ก็ปรับด้วยไฟฟ้าครับ โดยจะควบคุมจาก ปุ่มควบคุมที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ อ่า ซึ่งด้านหน้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปชมที่นั่งของผู้โดยสารแถวหลังกันบ้างครับ ไปครับ แล้วพอเรามานั่งที่ที่นั่งของผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ในการพิงพนักพิงเนี่ยให้องศาที่ ผมว่ามันกำลังดีนะ ไม่ได้ตรงเกินไปหรือว่าไม่ได้เอียงเยอะเกินไป ซึ่งพื้นที่ floor to ceiling นี่ก็ สำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ก็ นั่งได้และไม่มีปัญหานะครับ พื้นที่ legroom กว้างขวาง สามารถวางของได้ วางเท้าได้สะดวกนะฮะ ส่วนการควบคุมระบบปรับอากาศด้านหลังนี่ก็ควบคุมจากตรงนี้ ปรับแยกซ้ายขวาสำหรับผู้โดยสารทั้งสองคนด้านหลังนี้นะครับ ตรงกลางมีเท้า มีที่เท้าแขนพร้อมกับ ที่วางแก้วน้ำมาให้อีกสองชุดนะครับ การควบคุมไฟด้านหลังก็เช่นกันเดียวกันกับด้านหน้าเลย ก็ บังคับแยกซ้ายขวาได้เลย หรือกดตรงกลางเพื่อใช้งานทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ที่กระจก จะให้มาเป็นม่านบังแดด ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา อ่ะ ส่วน ที่บังแดดด้านหลังสุดนี้นะฮะสามารถควบคุมได้ด้วยการ กดที่ปุ่มด้านหน้าตรงที่นั่งผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของช่องเก็บเอกสารตรงนี้นะครับ เป็นแบบดึงออกมา ซึ่งโดยรวมของคันนี้การออกแบบดีไซน์ interior ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับ ไปครับ ส่วนในเรื่องของการเปิดพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ทำได้โดยการกดที่ปุ่มนี้เลย ซึ่งตัวนี้ก็จะควบคุมไฟฟ้านะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ เมื่อเราเปิดด้วยไฟฟ้าแล้วเนี่ย แต่ว่าเราต้องไปปิดด้วยมือเราครับ ก็จะลำบากนิดนึง ส่วนการควบคุมม่านบังแดดด้านหลังสุดนะฮะ ก็กดตรงนี้ได้เลย เขาก็จะทำการเปิดปิดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของการเปิดฝากระโปรงหน้าด้านหน้านะครับทำได้ด้วยการ กดปุ่มด้านหน้าสอง step ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เมื่อเรากดปุ่มสอง step เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดได้เลย และจากที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ภายในห้องเครื่องเนี่ย ใหม่มากนะฮะน็อตทุกตัวก็อยู่ในตำแหน่งเดิมไม่เคยผ่านการไขมาเลย การซีลแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ของแท้ติดมากับรถแน่นอนครับ สติกเกอร์มาตรฐานมอกก็ยังมีอยู่ไม่ลอกไม่หายครับผม สติกเกอร์มาตรฐานเดิมๆของกระจกก็มาจากโรงงานครับ ซึ่งบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยนกระจกไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับ OPTION ของเจ้าตัว BMW ห้าสองศูนย์ D Sport ตัวนี้ ที่เห็นใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ไมล์ของเขาเนี่ยน้อยมากๆ โดยตัวนี้เนี่ยเขาวิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง ส่วนราคาของเขาก็อยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อย่าลืมนะครับ หากท่านสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือเข้ามาเยี่ยมชมที่รถบ้านพลอยขวัญของเราได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรารถบ้านพลอยขวัญด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ